สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ ฮานอย vip ออกทุกๆวันนะครับเวลา1 ทุ่มนะครับถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับเนี่ยข้างหลังอาจารย์ประเทศเวียดนามนะ น้ำเขาก็ใสเหมือนกันกับน้ำประเทศไทยเลยเนาะ แต่จะมีปลาเยอะหรือเปล่าเท่าประเทศไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บ้านเรามีหลายปลาด้วยนะ มีหม่อมลูกปลาก็มีหลายๆปลาด้วย เรามาชมกันเลยนะครับแบบด่วนๆอยู่ วันนี้มาช้าวันนี้ เป็นยังไงไม่รู้มีแต่ง่วงนอนกับง่วงนอนแปลกเหมือนกัน ไม่กระฉับกระเฉงว่างั้นแต่พูดง่ายๆมัน อะไรไม่รู้เป็นยังไงอาการของวันวันหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ที่มีวันขี้เกียจมันไม่ขี้เกียจมันขยันมันไม่ขยันอะไรเงี้ยคือมันไม่กระฉับกระเฉง ว่าจะไป หาซื้อนั้นมากินสักขวดอยู่ ซื้อไอ้ พวกอะไรนะ พวกแรงเลอร์พวก ลิโพพวกอะไรพวกนี้มากินให้มันกระชุ่มกระชวยนะ เรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ครับ กี่นาทีแล้วนี่โอ้2 นาทีแล้ว คุยแป๊บเดียวเอง2 นาที ไวแท้ ไวแท้เนาะ1 2 3นะครับเด่นนะครับ012นะครับ012นะ เน้นที่อะไร012เน้นที่เด็กครับ เน้นที่0นะครับลอง2กับ1นะ เน้นที่0นะครับลอง2กับ1นะครับ0 1 2คู่กับ3 4 5 6 7นะครับ3 4 5 6 7นะครับ ตามนี้นะครับ เราเน้นที่0นะ0 0 3 0 3 0 4 0 5 0 6นะครับ ตัวรองก็คือ2นะครับ2 3 2 4 2 5 2 6นะครับอุ้ยมันไปไม่ทันไปไม่ถึง อ่ะเป็นว่า20นะครับมาเห็นเนาะ อ่ะ มันตัวใหญ่ไป1 1 3 1 4 1 5 1 6นะครับตัวรองก็คือ1นะครับ1นะอ๋ออาจารย์บังแน่ๆเลยอ่ะช่างเถอะไม่เป็นไร อ่ะมันได้ทำแล้ว มันทำไม่ได้นะ มันคืนไม่ได้ วินนะครับ0 1 2 0 1 2 4 5 6เอ้ยไม่ใช่0 1 2 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับตามนี้นะครับ ครับ ตามนี้แล้วกันครับ0 1 2นะครับเน้นที่0กับ2นะ ส่วน1พิจารณาดูนะครับ1นะครับ นี่นะครับ0 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ขอเน้นที่ตรง5 6 7นะเน้นที่5 6นะ นี่นะครับเน้นที่5 6นะ5 5กับ6นะครับเนี่ย2 5 2 6นะครับมันมองไม่เห็นนะบัง2 5 2 6นะครับแบบนี้นะครับ ก็คงจะเท่านี้แหละ เน้นที่รูดนะครับ0กับ2นะครับ1เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ฮานอย VIP นะครับขอขอบพระคุณมากๆพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ก็ คงจะมีเท่านี้นะครับคุยแป๊บเดียว5 นาทีแล้วครับสวัสดีครับ